หลายสิ่งหลายอย่างที่คนทุกคนคิดเหมือนกันหมดนะฮะคือบางคนน่ะชอบบอกว่าเฮ้ย ใช้แดงใช้แดงมาใช้แดงมาอ่าใช้แดงมาฆ่าส้มใช้แดงมาทำลายส้มเนี่ยนะครับไว้ใจแดงหรือเปล่าผมไม่เคยไว้ใจแดงครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมเคยพูดยกตัวอย่างเรื่องหนังเอเจนซี่มาแล้วนะครับว่าการให้ทาสมาทำงานให้ในงานที่ซับซ้อนไม่จำเป็นต้องอยู่ฝั่งเดียวกับทาส เมื่อไหร่ที่ทาสทำงานให้เราไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ปิ้วมันแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสิ่งที่มันจะมาควบคุมคือเราต้องมี point สำคัญในการควบคุมทาสจุดอ่อนของทาสคือทาสกลับมาเพราะว่าครอบครัว ถ้าเราคุมครอบครัวทาสได้ทุกอย่างก็คือจบครับ นะฮะทาสจะจับมือกับต่อให้แดงมันจะจับมือกับส้มนู่นนี่นั่นจริงๆก็เท่านั้นแหละครับนะฮะเพราะสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกก็คือ บางคนหลายๆคนนะฮะมองการเมืองบนการเมืองแต่หลายๆคนไม่ได้มองการเมืองบนการเงินถ้าคุณมองการเมืองบนการเงินคุณจะเข้าใจ คุณจะเข้าใจว่าเขาใช้วิธีคุมแดงยังไง แล้วทำไมเขาถึงปล่อยให้แดงกลางไม่ปล่อยให้แดงกลางแล้วแดงมันจะมีอำนาจไปสู้กับส้มยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเองผมถึงบอกไงว่าผมถึงบอกไงว่ายิ่งส้มประกาศว่าจะไม่จับมือกับแดงยิ่งส้มประกาศว่านู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะเป็นข้อผูกมัดเพราะเมื่อไหร่ที่มึงจับมือกันจริงๆหรือรวมตัวกันจริงๆพวกมึงก็ตบัดสัตว์หลอกส้มด้วยกันเองหลอกแดงด้วยกันเองก็เหมือนกันนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าแดงกลางยังไงแดงกลางยังไงก็ไม่สู้กับตอนที่อยู่ไทยรักอ่าตอนที่อยู่ทวยรักทวยนะฮะมโนยังไงตรงเป๊ะขอบคุณพี่ออยผมก็เดาไปงั้นแหละ ผมถามว่าสมัยเนี่ยแดงมันจะก่างยังไงก็แล้วแต่ สู้สมัยตอนไทยรักไทยได้ไหมนะไทยรักไทยตอนนั้นคุมอำนาจทั้งหมดซื้อเกือบหมดนะฮะทุกอย่างคือคุมได้เกือบหมดนะฮะแต่ก็ยังร่วง